ขอโทษค่ะเขา
เจน เจน เจนไปไหนมาทำไมไม่มาซ้อมเนี่ย
หนูลาออกนะคะพี่พิมพ์ ฮะ
ขอโทษด้วยค่ะ
พี่เขาต้องมาแทนต่ออีกหนึ่งปีอะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิใจเย็นเกิดอะไรขึ้นเจน
ลาออกแล้วเหรอครับ นี่ลาออกก็เท่ากับยอมรับแล้วเพราะว่าเล่นจริงๆอ่ะ น้องน่าสงสารเนาะ อยู่ไหนก็อยู่ไม่ได้ ไปอยู่คุกเลยวะ เป็นไร เมายาเหรอ มีอะไรป่ะครับ
นี่พี่เป็นอะไรมากปะ ก็หนูลาออกก็หนักหัวพี่เหรอ
แล้วน้องเสือกอะไรอะครับ
พี่อย่าเสือกอะไร ดูตัวเองก่อนไหมคะ
รุ่นน้องอย่าเปรี้ยวให้มากนะ มึงหลายรอบแล้วนะ
แล้วจะทำไมวะ
เฮ้ย เพื่อนมึงเหี้ยมึงก็เหี้ยเหมือนเพื่อนมึงเลยนะ
แล้วจะทำไม
เออมึงจะทำไมอ่ะ
แล้วจะเฮี้ยทำไมอ่ะ
จะเอาไง ไอ้ ไอ้ ไอ้เฮียเจน